เพลิงรักสามหัวใจตอนที่แปดร้อยหกสิบเอ็ดอาสมาหยิบใบหย่ามาเซ็นเพื่อให้เป็นอิสระต่อการวางไว้เพื่อให้เขาเซ็นก่อนจะผละลุกไปอามันปาดน้ำตาลุกจะวิ่งตามตะโกนเรียกเธออาเรียก็มาดึงเขาไว้เขาผลักเธอออกเขารีบตามไปดักหน้าอาสมาบนสะพานข้ามคลองเล็กขอให้เธอฟังเขาเขาละอายแก่ใจมากขอให้เธอยกโทษให้เขาอาสมาขอให้เขาหยุดเรื่องไร้สาระที่ผ่านมาเขาแต่งงานกับเธอแต่เขากลับรักษาความสัมพันธ์กับคนแปลกหน้าเธอเคยรู้สึกภูมิใจที่ได้แต่งงานกับเขาแต่ตอนนี้เธอรู้สึกขยะแขยงในตัวเขาเธอได้ลงนามในเอกสารหย่าแล้วขอให้เขาเซ็นเพื่อจะปล่อยให้เธอเป็นอิสระอาสมาผละไปอามันก็ร้องไห้อาเรียเข้ามาหาเขาขอให้เขาไม่ต้องไปฟังอาสมาอย่างไรวันหนึ่งอาสมาก็ต้องจากไปไหนจะยังโกหกว่าท้องอีกอามันยังคงนิ่งเงียบอาเลียพยายามทำให้เขานึกถึงวันเลวร้ายที่พวกเขาต้องอดทนอย่างมากที่จะต้องข้ามมาที่นี่เธอกอดถามเขาว่ายังจำได้ไหมที่เคยสัญญาไว้กี่ครั้งแล้วว่าจะไม่ทิ้งกันและใช้ชีวิตร่วมกันให้สัญญากับเธอว่าเขาจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างอาสมากลับมาถึงบ้านอาสมากอดฮาลีนฮาลีนบอกนี่คือเหตุผลที่เธอเคยขอไม่ให้ไปที่อินเดียเธอโทษว่าทั้งหมดนั้นเป็นความผิดของดีบักอาสมาบอกไม่ใช่ความผิดของพ่อแต่เป็นความผิดของอามันกับแฟนของเขาตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับอามันแล้วฮาลีนบอกไม่ต้องกังวลเธอจะแก้ไขทุกอย่างอาสมาขอโทษจะต้องไปแล้วแต่ฮาลีนจะไม่ปล่อยให้ไปไหนอาสมาบอกพ่อต้องการให้เธอกลับไปที่อินเดียเธอขอให้ฮาลีนอวยพรให้กับเธอเพื่อเธอจะเข้มแข็งขึ้นเธอต้องการความเข้มแข็งจากแม่ฮาลีนให้พรแล้วสวมกอดอาสมาบอกลาและออกจากบ้านอาเลียก็พาอามันมาที่หน้าบ้านฮาลีนบอกว่านี่คือความฝันของเธอเธออยากมาเจอแม่ของเธอเธอต้องแยกจากแม่มาตั้งแต่เด็กแต่ตอนนี้ดีใจมากเธอขอให้เขาเข้าไปข้างในด้วยอามันบอกให้เธอเข้าไปเพียงคนเดียวไม่ใช่เขาเส้นทางของเรานั้นแตกต่างกันอาเลียถามว่าเขาหมายความว่าอย่างไรอามันบอกเขาคิดจะบอกอาสมาเป็นพันครั้งแต่เขาไม่สามารถบอกความจริงกับอาสมาได้เพราะเธออาเลียที่เขาเคยรักไม่ใช่คนนี้เธอไม่เคยจะรักเขาเลยเธอก้มต่ำจนทำให้อาสมาเกือบตายความรักไม่ใช่สิ่งที่เธอทำแต่สิ่งที่อาสมาทำต่างหากนั่นคือความรักคนอย่างอาเลียนั้นเห็นแก่ตัวมากคิดถึงแต่ตัวเองเท่านั้นอามันผลักเธอออกอาเลียนั่งร้องไห้ฮาลีนเฝ้าดูทั้งหมดจากระยะไกลเดินออกมาเดินออกมาที่ประตูอาเลียวิ่งเข้าไปสวมกอดอาสมาไปที่คุรุทวาราอยู่ใกล้ๆและนั่งสวดมนต์อามันก็รีบตามเธอไป เขาโทรหาดีบักแต่ก็ต้องวางสายเพราะไม่สามารถจะบอกดีบักได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาทั้งหมด อาเลียบอกฮาลีนว่าในที่สุดแล้วลูกสาวก็มาหาแม่แล้วถามฮาลีนว่าไม่ดีใจหรือที่ได้พบเธออาเลียเห็นรูปถ่ายของอาสมาอยู่ทุกที่ในบ้านถามว่าทำไมถึงได้มีรูปถ่ายอาสมาอยู่เต็มบ้านฮาลีนบอกที่นี่คือบ้านของอาสมาและอาสมาเป็นลูกสาวของเธอไม่ใช่อาเลียอาเลียก็ตกใจฮาลีนตะโกนบอกว่าอาสมาเป็นลูกสาวเธอกับเอกัมแต่เอกัมไม่รู้เรื่องส่วนอาเลียนั้นเป็นลูกสาวของเอกัมกับเนมัตตัวเธอไม่ได้รักอาเลียก็แค่ต้องการพิสูจน์ว่าเธอเป็นแม่ที่ดีได้กว่าเนมัตแล้วตอนนี้การแก้แค้นของเธอก็เสร็จสิ้นแล้วเมื่อพ่อแม่ของอาเลียรู้เรื่องการกระทำของเธอว่าขี้โกงขี้โกหกแล้วเจ้าเล่ห์พวกเขาคงจะถล่มน้ำลายใส่และเกลียดชังเธอตอนนี้เธอนั้นได้สูญเสียความรักและไม่มีอะไรเหลือเลยขณะที่อาสมานั้นกระจายความสุขความรักจนทำให้ทุกคนรักเธออาเรียร้องไห้ฮาลีนตะโกนใส่หน้าว่าเธอนั้นไม่ใช่แม่ของอาเลียอาเลียปฏิเสธว่าไม่อาสมาสวดมนต์ในคุรุทวาราถึงแม้เธอจะรู้สึกแย่แต่เธอก็ยังคิดถึงความดีของอามันอามันมาที่คุรุทวาราเช่นเดียวกันสวดภาวนาต่อพระเป็นเจ้าขอให้เขาได้พบอาสมาอีกเพียงสักครั้งเพื่อจะขอโทษเธออาสมาอธิษฐานแล้วเธอก็ผละจากไปเพลิงรักสามหัวใจตอนที่แปดร้อยหกสิบสองทั้งสองยังคงช่วยงานอยู่ในคุรุทวาราพวกเขาจำคำพูดของกันและกันทำงานใกล้ชิดแต่กลับมองไม่เห็นกันอาเลียถามฮาลีนว่าพูดอะไรได้โปรดอย่าได้ทิ้งเธอเธอรักฮาลีนมากเธอต้องต่อสู้ดิ้นรนยาวนานเพื่อจะมาพบฮาลีนบอกให้อาเลียกลับไปอินเดียไปบอกความโศกเศร้าต่อเอกัมและเนมัตแทนพวกเขาควรจะรู้ว่าพวกเขานั้นคิดผิดและตัวของอาเลียเองก็คิดผิดเช่นกันอาเลียปฏิเสธที่จะไปฮาลีนก็ลากเธอออกมาผลักออกไปจนอาเลียก็เซลงไปกองอยู่บนถนนกาบีรับสายจากฮาลีนฮาลีนบอกว่าทั้งสองคนนั้นทำลายชีวิตของลูกสาวเธอเธอจะแหลกพวกเขาเป็นชิ้นๆให้กาเบียอย่าได้ไว้ชีวิตสองคนนั้นกาบีก็บอกว่าป้าไม่ต้องเป็นกังวลเขาจะสอนบทเรียนให้แก่พวกเขาทั้งสองที่คุรุทวาราอามันหันไปเห็นอาสมาเขากำลังจะไปหาเธอแต่ตำรวจเข้ามาหาบอกเขาถูกจับกุมในข้อหาเข้าประเทศอย่างผิดกฎหมายอามันบอกเขามีหนังสือเดินทางและเอกสารแต่เขาก็ถูกควบคุมตัวออกไปอาสมาที่กวาดลานอยู่เมื่อลอยเอ่ยชื่ออามันขึ้นมาวิ่งออกมาไม่เห็นเขาเธอสวดภาวนาเพื่อให้มีกำลังที่จะลืมเขา ส่วนฝ่ายอาเลียก็นึกถึงคำพูดฮาลีนลุกจากถนนมาเคาะประตูรั้วบ้านตำรวจมาที่นั่นจับกุมอาเลียข้อหาเดียวกันกับอามันฮาลีนเห็นอาเลียถูกจับก็รู้สึกมีความสุขกาบีมาหาอาสมาถามว่ากำลังทำอะไรอยู่อาสมาบอกเธอรู้สึกว่าอามันอยู่ที่นี่กาบีบอกให้รีบไม่เช่นนั้นจะตกเครื่องเป็นกาบีที่เอาหนังสือเดินทางของอามันกับอาเลียทิ้งลงในถังขยะเขาต้องการสอนบทเรียนให้แก่อามันและอาเลียที่ทำกับอาสมากาบีและอามันมาถึงสนามบินในระหว่างนั่งรอขึ้นเครื่องเขาบอกเขารู้สึกแย่และยื่นกาแฟให้เธอดื่มเธอหลับตาลงภาพของอามันยังคงหลอกหลอนเธออีกฝ่ายอามันและอาเลียถูกนำตัวไปที่คุกของแคนาดาและถูกคุมขังอาเลียกรีดร้องบอกว่าอาสมาทำผิดกับเธออย่างมากอย่างแย่งชิงทุกสิ่งทุกอย่างของเธอไปเธอจะไม่มีวันให้อภัยอาสมาวันที่เธอถูกปล่อยตัวเธอจะทำให้ชีวิตของอาสมาเหมือนตกนรกฝ่ายอามันที่กำลังถูกคุมตัวมายังห้องขังเขาร้องขอเขาอยากจะคุยโทรศัพท์สักครั้งตำรวจขว้างเหรียญไปไกลให้เขาไปหยิบมาเพื่อใช้แลกในการโทรออกและเขาจะต้องขอความช่วยเหลือจากนักโทษคนอื่นอามันวิ่งจะไปเก็บเหรียญเหล่าผู้ต้องขังเข้ามาหยิบเหรียญและข่มขู่อามันบอกอามันว่าเขาทำร้ายภรรยาและนอกใจเธออามันร้องขอเหรียญเพื่อจะโทรหาเธอนักโทษคนอื่นพาเขาเข้าไปข้างในอาเลียร้องไห้โกรธจัดอาฆาตอาสมาเธอใช้แก้วอลูมิเนียมฟาดพื้นกระแทกประตูขอให้พวกเขาพาเธอออกไปจากที่นี่เธอสูญเสียและแตกสลายตำรวจหญิงเข้ามาดุเธออาเลียทรุดลงนั่งร้องไห้เอ่ยว่าอามันคุณทิ้งฉันไปได้อย่างไรส่วนของอามันผู้ต้องขังคนอื่นๆสั่งให้เขาทำความสะอาดสถานที่ด้านนอกอามันก็ยอมตอบตกลงเมื่ออยู่เพียงคนเดียวอามันก็พึมพำว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะบอกอาสมาเขาอยากพบและขอโทษเธอส่วนอาสมาและกาบีกลับมาถึงที่อินเดียกำลังจะขึ้นรถกลับเธอนึกถึงคำพูดของอามันส่วนอามันนั่งพักเหนื่อยเขาจินตนาการถึงอาสมาที่นำช็อกโกแลตมาให้เขามีนักโทษเข้ามาถีบหลังเขาบอกให้รีบทำความสะอาดอามันก็ยังคงต้องทำงานต่อไปอาสมานึกถึงอามันแต่พอได้สติก็เป็นกาบีที่นั่งข้างเธอต่างหากกาบีขอให้เธอพักผ่อนเธอบอกให้หยุดรถเธอรู้สึกหายใจไม่ออกเธอออกมายืนพิงรถแล้วร้องไห้อาสมากลับมาถึงบ้านถามมินตี้ว่าดีบักอยู่ที่ไหน มินตี้บอกเขาสบายดีคนอื่นพาเขาไปที่คุรุทวาราถามว่าทำไมอาสมาดูเป็นกังวลเกิดอะไรขึ้นอาสมาบอกว่าเธอเหนื่อยไว้ค่อยคุยกันทีหลังกาบีพาอาสมาขึ้นไปที่ห้องอาสมาวางกระเป๋าแล้วเอ่ยขอโทษอามันกาบีถามว่าทำไมเธอถึงได้เอ่ยชื่อของเขาอีกในเมื่อเขานอกใจเธอผู้ชายที่น่าขยะแขยงคนนั้นอาสมาขอให้กาบีหุบปากกาบีบอกเธอสูญเสียตัวตนไปแล้วด้วยซ้ำทำไมในเมื่อเซ็นเอกสารการหย่าไปแล้วตอนนั้นถือว่านายคนนั้นไม่ใช่สามีของเธอต่อไปอีกเขารู้ว่าทำไมเธอถึงยังไม่สามารถจะลืมอามันได้เขาเห็นอาสมากุมสร้อยเขาพยายามจะถอดสร้อยมงคลสูตรเธอออกอาสมาตบเขาเขาจากไปเธอนั่งร้องไห้